มาดูบรรยากาศยามเย็นของเราครับ กับบรรยากาศช่วงเวลา เกือบจะ5 โมงครับเนาะ กับหน้างานการขุด หนองขนาดใหญ่ของเราครับมวลดินประมาณ 7-8 หมื่นคิวอ้าวลื่นหรือเปล่าพี่อ้าวโอ้โหคันนี้ฮะนิสสันยูดีครับ ไม่เคยผิดหวังครับคันนี้ ว้า ลุยครับผมลุยฮะโอ้ อาจารย์หามลงแล้วครับเขาว่าไม่ได้เรื่องครับเนาะ เขาให้ลงมา เอ้าไหวไหมไหวไหม โอ้โหไม่ไหวครับลื่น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  ไหวไหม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 ครับไหวไหมโอ้โหเนี่ยสุดยอดครับคันนี้ครับ สุดยอดครับมัว สายแบกครับผม นี่ฮะดูเต็มกล่องเลยครับ โอ้โห ผมพลังเหลือๆครับกับเจ้านิสสันครับผม นิสสันเขียวครับสวยมากครับคันนี้ แรงซะด้วย สวยพอแรงต่างหากครับ ต้องดูคันนี้ฮะ สายถอยฮะเขาเรียกว่าสายถอยครับ ถอยหลังอย่างเดียวสายนี้คันนี้มา รถไถของป๋าครับ ทีมงานพวกเราพร้อมครับมีรถ ไถรถแมคโครรถ ขนดินครับพวกเรามีทุกอย่างพร้อมครับผมเนาะนี่ฮะติดต่อสนใจครับ อยากขุดห้วยหนองคลองบึง ติดต่อพวกเราได้ครับว้าเนี่ย รถไถหรือว่ารถ เครื่องเสียงครับนี่ ไม่ใช่เจ้าของนะครับนี่ ทีมงานครับทีมงานครับ ทีมงานนี่ขับเป็นทุกคนครับ ใครลงก็ได้ใครขับก็ได้ฮะโอ้โหนี่ฮะ โอ้โหโอ้โหฮะ ใครขับก็ได้ว่างั้น มาเอา ทำอะไรคันนี้จะลื่นอีกหรือเปล่าครับต้องมาดูกันครับผม กับสายถอยครับคันนี้ มา มาแล้วฮะมาแล้วฮะมาแล้วฮะมาแล้วมาแล้วมาดูกันครับ โอ้รอบนี้ไม่มีปัญหาครับสบายมากครับ นี่ฮะ อาจารย์หำขึ้นคันไหนมีเสียงทุกคันฮะ เป็นคนขี้เล่นครับผม ทีมงานดำแรงดำแรงของเราครับเนาะทีมงานสายโหด ทีมงานวัยรุ่นครับ นี่เรียกว่าทีมงานสายโหด นี่ฮะ ดูรถไถของเราซะก่อนครับ รถแต่งครับรถแต่ง ดูคันโยกครับคันโยกฐานหน้าเลยครับ สุดยอดครับนี่ฮะ โอ้โอ้ ต้องมีรถไถทำทางครับถ้างั้นจะทำงานลำบากครับ ต้องมีรถไถไว้ทำทางครับ ดันดินทำทางตลอดเวลาครับเพราะว่าเป็นหน้างาน ขุดอย่างนี้เนาะดินมันเหนียวดินมันชื้นดินมันแฉะครับ วันนี้น่าจะได้รวมๆไปแล้ว200 กว่าเที่ยวครับ หรือว่าไม่ถึงครับ มา โอ้โห สายหอน สุดยอดครับ มาดูคันนี้ครับ คันนี้ไม่ต้องบรรยายครับ ไม่ต้องลุ้นครับ อาจารย์โดมไม่เคยทำให้ลื่นฮะ นิ่งมากครับผม สายแบกครับสายแบก ว้าอาจารย์ทำเนี่ยทำหน้ากลัวครับ นี่รถไถเราต้องเก็บรายละเอียดทุกเวลาครับ ฝนน่าจะไม่ตกครับภาวนาว่าไม่ให้ตกครับ เพราะว่า จะได้ทำงานคล่องๆนะครับพรุ่งนี้ ได้เริ่มงานแต่เช้าครับ เปิดสายลุยกันครับผมแม่ฮะ ทักทายกันใหญ่แล้วทีมงานพวกเรา อ๋อ นี่ฮะขึ้นขับรถเขาอย่างกับรถตัวเองครับ ไม่มีย่อไม่มีหย่อนไม่มีเบรก โอ้โหโอ้โหโอ้โหเนี่ย นะฮะ คันนี้ครับฝีมืออาจารย์หำครับมา โอ้โห ทักทายกล้องครับผมเนาะ โอ้โหสายแบกครับดูฮะ เต็มกล่องจริงๆครับผมเนาะ ทักทายอาจารย์หำซะหน่อยว่าฝีมือขนาดไหนฮะ นี่ฮะ พวกเราใส่อัดเต็มที่ครับผม ทีมงานของพวกเราครับ เผื่อท่านใดที่เข้ามาชมครับชอบชื่นชอบการดูรถดำ การขุดนี่ฮะการตักรถตักดินใส่ดำครับผม ว้า คันนี้อัดกันเต็มเลย ไป โอ้โห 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 คันนี้ไม่ต้องห่วงครับ นิ่มๆ เนิบๆ ครับ แรงเหลือๆ แล้วครับคันนี้ โอ้ มีเวลามาก็อยากจะทำคลิปยาวๆ เยอะๆ ฮะ หลายๆ คลิปครับ ให้เพื่อนๆ ได้ชมบรรยากาศการหน้างานของพวกเราครับ ว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว ประมาณไหนแล้วเนาะ ให้เห็นกันครับ บรรยากาศยามเย็น ช่วงแดดร่มลมตกครับ ทำงานสบายๆ ครับผมเนาะ ตรงนี้ครับเครื่องก็ไม่ร้อนครับ ทำงานสบายครับผม มา เดี๋ยวเราจะเอารถมาเพิ่ม รถขุดอีกคันหนึ่งฮะ เป็นเจ้ามาร์คไฟว์ 2 ตัว 200 ครับ มาช่วยกันขุดครับ แล้วก็รถดำน่าจะเพิ่มเติมอีกสัก 3-4 คันครับ จะมารุมกันครับ เอาให้จบครับ เอามารุมกันนะ เอาให้จบงาน มาเอาให้สร้างศักยภาพให้ยิ่งใหญ่ครับผม กับทีมงานพวกเราเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ โอ้โห ทำงานเร็ว ลุยเร็ว ทีมงานยิ่งใหญ่เนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจพวกเราครับ ทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ กับหน้างานรถขุดของพวกเรา หน้างาน รถขุดมืออาชีพครับผม แล้วก็รับขุดห้วยหนองคลองบึง ทำทุกอย่างครับ จะเป็นการขุดเคลียร์ริ่งครับ งานดินเราเอาหมดครับเนาะ พอเหลือค้างงวดเราเอาหมดครับผม เดี๋ยวจะมาดูคันนี้ฮะ คลิปนี้จะดูอาจารย์โดมครับ อีกคันหนึ่งครับ ค่อยจบคลิปกัน บ้า ว้า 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 โอ้โห มา คันนี้ผ่านอยู่แล้วครับ ของชายชิวชิวฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจพวกเราครับ สวัสดีครับ